5 ข้อดีของการนำธุรกิจเข้าสู่ระบบออนไลน์ค่ะ หลายๆคนนะคะที่narree ได้ยินมานะคะ ก็มีการพูดคุยกันนะคะว่าเรานำธุรกิจเข้าสู่ระบบออนไลน์แล้วอ่ะเอาไปขายแล้วอ่ะจะมีคนซื้อไหม มีคนเข้าไปขายเยอะๆ จะมีคนซื้อไหม ทีนี้ เราต้องพูดมาถึงว่าพฤติกรรมการซื้อของคนสมัยนี้ โดยเฉพาะเราเอาลองดูเราก็ได้ เรายังเลือกที่จะดูและช้อปปิ้งได้เวลาไหนก็ได้ ตอนไหนก็ได้ที่เราว่างและอยากช้อปปิ้งใช่ไหมคะ แล้วมันอยู่อีกอย่างหนึ่งที่ว่าเราจะไปช้อปปิ้งในช่องทางไหน Lazada Shopee นะคะ หรือว่าใน Facebook นะคะ หรือว่าใน Marketplace ต่างๆ ที่เราชอบ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราชอบซื้อ กับ ช่องทางไหน แล้วช่องทางไหนที่ให้ผลประโยชน์เราเยอะคือส่งฟรีบ้าง แล้วก็บริการดีบ้างนะคะ ร้านไหนที่ซื้อขายกันมานาน หรือว่าเราซื้อมานานและเราชอบ เสื้อผ้าร้านเนี้ย สไตล์เนี้ยก็จะซื้อร้านนี้ไปแล้ว คือไม่ดูร้านอื่น แต่ว่าก็ยังไม่วายก็อาจจะไปดูแบบสิ่งอื่นๆที่เราชอบซื้อกัน จุ้มยิ้มยุ่มยิ้มของใช้บ้านอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็คือว่า ผลสุดท้ายพฤติกรรมของคนน่ะมันไปซื้อของบนออนไลน์กันซะส่วนมากแล้วไงคะ และทีนี้เราจะนำสินค้าหรือบริการอะไรของเราก็ตามที่อยากจะเข้าสู่ระบบออนไลน์เราก็ทำได้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นการซื้อขายของแบบทั่วไปที่ว่าเป็นขายของออนไลน์เสื้อผ้ากระเป๋าอาหารอย่างเดียวนะคะ คือทุกธุรกิจค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะนำนะคะธุรกิจเราไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนที่เหมาะสมกับเรา หลายๆคนนะคะที่ขายของเลยเนี่ยก็อาจจะมีขายของและมีสินค้านะคะ ก็จะมีตัวเลือกให้เยอะนะคะ ลงทุกแพลตฟอร์มค่ะ แต่ถ้าเป็นสินค้าและบริการที่เฉพาะด้านนะคะ คุณก็ต้องเริ่มต้นจาก Facebook ก่อนนะคะ พอ Facebook เสร็จนะคะ ก็เริ่มต้นที่ถ้าเป็นยิ่งเป็นธุรกิจเฉพาะทางนะคะ special เฉพาะทางธุรกิจบริการนะคะ ลง Facebook ก่อนแล้วไปที่ Line Official Account ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวช่วยนะคะ ที่จะให้คุณทำการตลาดนะคะ อันนี้เราพูดกันนอกเรื่องเลยนะ ไม่ได้นอกเรื่องใช่ไหม มันเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ 5 ข้อค่ะ 5 ข้อดี ถ้าเราทำธุรกิจออนไลน์เราได้อะไรบ้างนะคะ ก็คือ 1 เลยก็คือในส่วนของการใช้ต้นทุนที่น้อยค่ะ คือเราสามารถทำได้เลยในช่องทางฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินผ่านช่องทางไหนเลย เพราะเราเพิ่งเริ่มทำ แปลว่าต้นทุนตรงนี้ก็ไม่มีแทบจะไม่มีเลยนะคะ อาจจะลงแรงแค่นั้นเองนะคะ ข้อ 2 คือลดปัญหาเรื่องคนค่ะ ก็คือเราสามารถทำเองและจัดการเองได้โดยที่ไม่ต้องมีคนเข้ามาทำด้วยเยอะๆ ถ้าเป็นสินค้าขายของแบบทั่วไปนะคะ ที่เราสามารถรับมาแล้วขายไปเลย หรือว่า เป็นสินค้าที่เราทำเองนะคะ แล้วก็สร้างแบรนด์เอง แล้วก็ทำติดแบรนด์เองอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็สามารถนำสินค้าพวกนี้ลงในแพลตฟอร์มต่างๆใช่ไหมคะ แล้วก็จัดการนะคะ ซึ่งเขามีระบบการจัดการหมดแล้วในด้านส่วนด้านหลังบ้าน เราก็มีหน้าที่เอาไปรูปลงวิดีโอลง แล้วก็ราคาลง การจะส่งลงกรอกตามรายละเอียดเขาอย่างเดียวเลย แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็บริหารทำงานเองนะคะ ก็ขายได้แล้ว และขายได้กี่ช่องทาง 5 6 7 8 9 โอ้โห แล้วแต่คุณแบบเอาทุกช่องทางเลยค่ะ ลูกค้ามีพฤติกรรมไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองนะคะ แปลว่าถ้าเรามีการลงสินค้าหลายช่องทางเราก็มีทางเลือก แล้วก็มีการขายได้เยอะขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อดีข้อที่3คือการทำการตลาดออนไลน์เนี่ย คือเราสามารถเข้าหากลุ่มลูกค้าได้มากในเวลาอันรวดเร็ว คือเราโพสต์ครั้งเดียว เราสามารถแชร์ได้เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน ผ่านไหน ผ่านกลุ่มเนี่ยก็แชร์ได้เยอะละ จริงไหม ไม่จำเป็นต้องเป็นเพจคุณนะ คุณแค่แบบโพสต์ลงในเพจ แล้วคุณไปแชร์ในกลุ่มต่างๆ ที่เกี่ยวกับค้าขายหรือธุรกิจเฉพาะทางหรือกลุ่มเฉพาะกลุ่มเนี่ยค่ะ ที่เขาให้แชร์ คุณก็กระจายคอนเทนต์คุณสินค้าคุณบริการของคุณเป็นแสนอะ และยิ่งคอนเทนต์คุณดีนะ บริการคุณดีนะ มีคนบอกต่อ มีคนรีวิวให้นะ โอ้ย เป็นล้านเขาแชร์ให้อะค่ะ เห็นใช่ไหมคะว่าไวรัลหรือไวรัลของไวรัลคลิปวิดีโอต่างๆ ที่มีคนแชร์เยอะๆ โดยที่เราไม่ต้องทำการตลาดอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นพลังมหาศาลในการ ทำการตลาดที่รวดเร็วที่สุดนะคะ แล้วนะคะ การทำการตลาดออนไลน์เราสามารถนะคะ เปิดปิดการขายได้ 24 ชั่วโมง ผ่านแพลตฟอร์มในระบบเลย โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าอะไรค่ะ เราให้ระบบทำงานให้แล้วให้บริหารจัดการ เพราะว่าเวลาเราสั่งของเราไม่ได้แบบประมาณว่าอะไรอะต้องมารับออเดอร์ค่ะ รับได้ค่ะ ก็คือระบบมันรับให้เราอยู่แล้ว ตอนเช้ามาเราก็ตื่นใช่ไหมตื่นขึ้นมาดูเช็คดูตอนเช้า อ้าว แล้วก็เก็บของใส่กล่องขาย แค่นั้นเอง มันง่ายมากนะคะ คือถ้าคุณคิดว่านะคะ การทำการตลาดออนไลน์นะคะ คือช่องทางที่คุณสามารถเริ่มได้เลย ทำได้เลย อันนั้นนะคุณคิดถูกแล้วนะคะ แล้วคุณจะต้องบริหารจัดการให้ได้ว่าธุรกิจของคุณจะอยู่ช่องทางไหน จะขายยังไง จะทำยังไง ใช้เครื่องมือฟรีๆเหล่านี้ค่ะ ให้ทำงานให้คุณ ให้หาลูกค้าให้คุณ โดยคุณบริหารจัดการคนเดียว โดยที่ไม่ต้องปวดหัวกับคนมากความ หรือต้องหาเงินไปทำร้าน หาเงินไปจ้างคนนะคะ คุณสามารถนะคะ มีสินค้า มีธุรกิจของคุณบนระบบออนไลน์ได้ ด้วยแพลตฟอร์มต่างๆ บนออนไลน์ค่ะ